เอาขึ้นรถได้เลยยาว ไปเจ็บไรมานั่นน่ะ ช่วยทำหน้าตาหนา
ตักไม่ได้จริงเลย ตักไม่ได้ว่า
ช่วยอ่ะ มันเรื่องไหนเรื่องหน้าเลยมั้ง ฮะ มันออกเกมเลยวะ
มันนึงพอลุงเครียดเลยถูมาได้มา
ไม่ได้เลยเว้ย โอ้ยจริงนะเนี่ยมันเดินสัปดาห์กูมัน ไม่ได้ยิงมั้ง
นั่นแหละก็ยิงเที่ยวมันรถก็ปากขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่ยิงแต่ว่าผมพอขึ้นไปแล้วไม่หลับต่อ มันพอรถนี่ท้วนเลยเบอร์มันธรรมดารถนี่ท้วนก็บัมบัมบัมอย่างที่ รถบรรทุก
เธอจะไม่รักกันแล้ว
เลือกถือพวกนี้
เพียงเจอมดในแก้ว
จะโม้อะไรนี่นะ
มันยิ่งไม่ได้กิน
เหมือนเราเนี่ยนะพวกยางอะไรกินไม่ได้กินต้องเร่ง ตีนกันจากไปจ้าแล้วอยู่กลางๆจริง ซึ่งดูดังนั้น ตักตักเดินไหนเลย ได้เดินได้ เรามันจะเดินย่อง ดูท่านไม่ขี้จะก้าวได้แค่ตายจะเดิน เดินบีบจะก้าวได้แต่ก็จะเดิน คลุ่งคลุ่งคลุ่งอะไรต่อไม่แก้ ได้นางก้าวไปเลยโลตัสไม่ขี้ แม่เป็นแม่แล้วนี่
ไป ลูกไล่
เรื่องของดูของเขานู้น
ฮะ
เรื่องของเขานู้น
ตัวเล็ก
ของเขา
ๆไล่
มัน
หยิบได้บันเรา บอก
ยากนี่
อันนี้พอแล้วพอยื่นที่เก้าแล้ว ที่เก้าที่สิบก็ไม่นอน
เออ
ไม่ใช่นะ
มีอย่างกินหมด
โยนกินแป๊บเดียวนี่
เดี๋ยวกันนั้นซื้อเหล้าให้โมเหล้ากันนั้นคืนนี้
หลังโควิดกับเรา
หลังโควิดแล้ว
ห้องเร่งเต้ามันนะ
ของมันก็จะของในจันทร์เกิดยากไปเลย
ไม่ปล่อยเอง
มันก็ไม่เหมือนเพื่อนนี่ของ
ตอนนี้ของ
ก็พูดนี่
มัน
แต่เรียกข่าวของพวกนี้เป็นใหม่นะ
แหลมรูดลงมาปูดเบี้ยเลย
กินน้ำไหมนะ
กิน
มาแล้ว
เยี่ยม เปลี่ยนไปเที่ยว
เจ็บไป มันนะ
นะ นั่นเป็นปูดแล้วรูดมานี่ปลาบุญ
จับบนนู่น
มันอะไรแหลมรูดมามันได้ตัวอยู่ไอ้รอบแล้ว
ข้างบนมันข้างบนนู่น
เดี๋ยวมันแต่งกันบน
ไอ้ห้องตอนนี้ไปอยู่นะ ไอ้ห้อง
มันจะตัวกาวปิดนั่นเนาะ
ไอ้ห้องตอนนี้มัน
ทุกคน
นะ เนี่ยตัวอะไรกาเยอะกว่านี้ก็ไม่มาเต่าเต่าหรือว่าเต่าเต่าก็ไม่นะ
ลงเดวิ่งเลยไป
ครับ นี่ไงเอาข้องเลี้ยงเอง ลาเอง <laughs> จำไปตัวนี้ไปเกี่ยวกับเนี่ย
ครับ
เอาจำไปเลย <laughs> พอลาลาครบวะ
ไปเลย
แม่ก้าวเนี่ย
ไม่แต่มันดิบเคยอยู่
อ๋อ ผมจะเกิดเดี๋ยวนี้กับเราก็แม่ก้าวเลยมั่วเลย
ในหัว
คือมาว่าอยู่ได้กี่
5 ปีได้ไหม
5 ปี
ก็นายกเอกในราศีวัดนี่คือ
พอ5 ปีอยู่ที่ตรงนั้นทำเรื่อง ปีตัวละสองรอบสามรอบบางที พอคิดเหลือให้ค่ายดีกว่า
ไม่บาดเจ็บเหรอ
ได้
ช่วงนั้นน่ะราคาจางอยู่กันปี
อย่างมาทางว่า
คือมาเป๊ะด้วยกันเนี่ย
ซื้อมาได้แค่เป๊ะ
ค่าหลายที่เหรอนะ
ค่ายบาเจ็บ
หลายเจ็ดนี่
มันเขาลดมุ่งเรา
รุ่นค่ายไปได้หลายที่เหรอ ค่ายหลาย
เข้าใจตะกี้
ครับ
ซึ่งบอกไปบางรุ่นไอ้บุ้มเล่เหรอ บางบุ้ม
ไอ้ตู้มือ
ไอ้ตู้ไม่บุ้ม บางบุ้ม
มันไม่เคยนี่กับพ้องกับปลาเลย
ไปพลิกรถไอ้นั่นรถกระบะมา
คนในบ้านไม่จำเกียถ้ามันได้ยินเคย
เจอรถกระบะเที่ยวไม่ได้
ก็มันมั่วหมด
ฮะ
ไปเจอรถกระบะก็เที่ยวเราไม่ได้
กันที่ข้าวมา
ครับที่เก้า จ้างเกิดอาการบ้าคลั่งวะ
ไม่ช่วงนั้นอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวรุ่นใกล้ไปแล้วเหล่า
ไม่อยู่กับรุ่นนั่นเลย
เรายกรุ่น นี่มากว้าวเลยเนาะ อะไรทำไม
ถึงทอดทั่วเลยผม วิ่งจิกรอบซ่าเลย
ที่กรอบซ่ายีแค่ไหนอ่ะ
ตัวเจนกกันเนี่ย
ไปต่ำทั่วกันนึง
ทำทั่ว มันเดียวมันกันนะ
ไอ้ห้อง
ครับ
ก็จะไป
ไม่ใช่เจนก ถวย
เอาเว้ยเอาเว้ย อ๋อยี่แค่อันนึง เดี๋ยวแรกเอาตกเจ้าเป็นเจ้าเข้าไปเดินเข้าไปไปรู้ว่ามือเดินมือเปล่าเข้าไปนี่
กับป๋าเลยมันเป็นไปเลย
แต่คือมาในก้อนนี้
ครับได้หลังบ้านนี่
ผมละล่าเลยเนาะ
นี่ออกมันมา
โยกมันอยู่เลย
ไม่ใช่ว่ามันจะปีกันเนาะ แต่คนไม่ที่ก็ได้แต่คือ
โอ้ยน้องโง่มาเลย
ตอนซื้อมั้ย
ครับ
พอควันมั้ย
ไม่ไอ้คนถูกเอ้มาหมดเลย เดี๋ยวมาเป็นแบบ
ที่ยัดของถูกนั่นตัวกัน โอ้ไหนว่ายัดเลยนะมาเลยแล้วเอาว่ายัดมาเลยกันก็ที
บอกแล้วอย่าถือจังหวัดสถานที่อำเภอ
ห้องไงเขาหนังห้อง
แม่เนอะ ฮะสายพันนมสายผังงา โดดเพ ให้ยา
เรื่องชื่อไอ้เรื่องเดียวมาจากนู้น รถเรียยาจะได้
ห้องคนหนังห้องสถานที่อะ ไม่อยู่นะตัว
บินลุยห้อง
บิน
ทุกที่คนไม่จะได้ยิงยากมันแบบนี้จับดิบวันนี้
เข้าไปรูปมาเลย
เพราะว่ามันกุ้งก้าวแล้ว กุ้งไม่จัด
อย่าไปปล้ำ
ลำนุก นี่อ่านแต่มันนอนตรงงานปุ๊บดูข้าตองเลย
นั่น
แต่ปุ๊บไปต่างๆนี่เลย
นั่น ไม่ปล้ำมันร้อย นี่สมมติลบไปที่ลบไปสักอายุเราสัก15 16 17 18ตีตากันเลยกูหวานใจอ่ะเฮ้ยไม่อ่านเลยที่เก้าไปที่ปลึงเก้าปลึงเก้าที่นี่พอตีร่างเก้าไม่ติดแล้ว ตากันเลยนะเด็กนู้นนะเอานะเด็กไอ้นู้นเอานะ เอาตากัวไม่พลัดมึงที่ตาพลัดเดียวกัวมึงไม่
บอกคนตัดก็ไม่ซื้อ
ไปบอกวันนี้โว้ย
แต่เล็กพลัดมากับตัวกันนั้นเลยจริงๆไปทบคนนี้ด้วยตัวตา โอ้ เล็ก
อ๋อได้อย่างนี้ต้มหนังช้างใหญ่ดอนตัวดอนวัง ไอ้ตัวที่ช่องของผมหนังเอาข้าปาหน้าปะเนี้ย ข้านึ่งกับฝาหมาหน้าข้านึ่งกับฝาไปข้างหูปะไอ้ฝาอยู่หน้าหูอันนี้ปักหนังพับข้างปะเนี้ยนะ ไม่เอาทำไรเลยครับเดินว้าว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 พอว่าถึงว่ามันไปถึงขวาว่ามันปั๊บเหือปะเนี้ย
อ่า
ปั้งเดียวพลัดไปข้างล่างนู้น อ้วกวัดปูนดอกอ้อ อาจจะไม่ถอยแล้วนี่พลัดไปเรื่องเลยซึ่งยกขึ้นมุน ปืนแบบนี้นะถ้าเป็นปืนเป็นก่อนกี้ก็เรียบร้อยว่าตรงนี้ปลอดปืนตายพลัดลูก ซึ่งมุนเมื่อคนตู้ยิงในนั่นมันก็ว่าปังอ้อเนี่ยพอยกขึ้น ปัง อะไรเร็วมัวมันเร็ว มัวมันข้ายกไม่ได้แล้ว ข้ายกไม่ได้เลยซึ่งบอกตั้งสติตั้งสติลงยกไม่ได้ว่าไม่ตีนดิกเลยสิ ว่าไม่ตีนก็ไม่ดิกหัวเล่ล่างฮักแล้ว
อ่า
ล่างฮักตายเลยตอนนี้ตรงนี้ตายเลยเรื่อยตอนบน
อ่า
ไอ้ยา นึกถึงไอ้นั่นเลยนึกถึงแกไอ้ดำรงเลย
หนังเราเข้มเลย อ๋อ
เนอะวันนี้ตายแน่เลยเมียก็ไม่ได้ทีวัน ทุกทีนี้พวกกันครั้งนี้ตายใช่ไหมมันเลี้ยงกับเพอกันใช่ไหม
นั่นมัน
มันเลี้ยงกับเพอนี่หนังเก้นไปแบบนี้หนังเก้นทีนี้ นี่ป้าไปป้าไอ้
หมอบ้าน
หม้อ แกแม่เว้ พอยกไอ้แม่เว้เลยนี่รู้ตั้งแต่นี่รู้แม่เว้ปั๊บ พอแกไปถึงปุ๊บแกว่าเนี่ยจับหนอนความไม่ใช่วะไป คุดลังมันนะจังวะ บอกว่าเถียงไปเดี๋ยวเล่นแฟงฟังออกกระจิงเขา
เดี๋ยว ผมเอ๊ะไป
อ่ะได้
แล้วว่าอัน
ที่
ได้ได้ได้
ตัวหุ่น
ลงนะ
หน้าเตอะไหนว่า
นะ
ที่ลงกล้วยเอ้ยลงเจน่าโตกล้วยอะไร
ไม้ต้นไฟใจโตแกแปลงไม้
อ่าอ่า
ไปถึงเอาแป้งเอาเตี้ยไปถึงคูดไปเอาแป้งทา
เออตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกับพ่อข้าไปย่า
จอเจล่าว่า
อ่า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 
ซึ่งแต่ว่ามึงมันดวงช่วยเนี่ยวะมันก็เมาแกมึงเนี่ยวะ
ไปตัวไหนตรงนั้นนี่หลงจางแล้วนี่
มัน
จะพาหนังไม้เนี่ยวะ
เออ เดี๋ยวผมยังข้าไป
อ่า
จับหนอนความไม่จังหวะจะสูบลงน้ำดอก
ย่าละเดี๋ยว
เดี๋ยวเจ๊ผมได้ไปในกล้วยนี่นะ
ไอ้ รู้ดิ
ไม่เที่ยวไปปะนั้นเนี่ย
อาจารย์แปล
ไม่ได้
รู้ดิอาจารย์แปล
ไม่พื้อ
พอว่าจับถึงกันลังไงถึงกันลังถึงแกทำปะเนี่ยแกทำน้อยๆเนี่ย
เที่ยวนะ
น่าจำพลิกแรงยังวะยกข้าเลยยกข้าเลยนี่จังวะ ว้าวหัวไม่ตายแล้ว ไม่ตายแล้วโอ้ยแต่ว่านี่ตอนนี้มันกูอยู่นะแต่จะมาเก็ตตัวนี้
ยิงนกเลยเมียก็ไม่ได้ตีนะ
ไม่อ่ะกูดำรงวะดำรงเนี่ยต้องใส่ แต่นี่เรื่องว่า นี่เอาไปจ้าเอาไปจ้าเดี๋ยวไปถึง เอาไม้นะแต่ว่าเก็ตไม่ก็เจ็บแค่กินเนื้อเปื้อนไม่ใจ
ดีได้เรียบร้อยทีนี้ <laughs> นางใจเปิดให้ทีนี้
นั่นปลาปลาที่ไง
ผมเรื่องนี้ได้วุ่น แต่แรกไม่ว่นเจ็บกลางตองร้อยตุบ
จะลงก็
ลำที่
ได้ไป
ไปร่วมเจ็บ
ทำบ้านนั่นแน่
พลัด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 นางลานมา
มาปลาลงมา ครับ
พลัดนางลานเหรอ
โอ้โอ้
ไม่ได้เลย